สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็โหอ่านไปหลายคลิปมากแล้วนะไม่ได้สักทีวันนี้จะมารีวิวอันใหม่นะคะได้มาวันนี้ก็เป็นอันนี้นะ ก็จากร้าน ส่งฟรีรอทบนะคะ ก็จากร้านเดิมเลยนะที่เคยนี่ นะ ร้านนี้นะคะ ให้ดูนะแล้วก็จดจดนะคะ มีอะไรก็ถามมานะคะแต่อย่าถามอะไรที่มันซ้ำซากๆนะโอเคปะเห็นดูความสโลกันถุง คล้ายๆตัวเล็กนะ แต่อันนี้จะใหญ่กว่า อาจจะดูใหญ่กว่าบึ้มเลยนะ แต่มีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ อุ้ยหล่น ตัวใหญ่คือสีทองนะคะนี่ มีลายเส้นด้วย นี่นะคะ อัดแล้วแต่มันบอกว่าเนื้อที่ไม่เพียงพอ เห็นปะ ดูความสโลมัน เป็นยี่ห้อ iBoom นะคะ แบบพวกนี้มันจะสโลมมากๆ ตัวนี้จะเหนียวแน่นนะ น่ารักค่ะ ก็คือจะมาจากคำถามด้วยนะคะ จะตอบแบบเร็วๆนะ ฟังไม่ทันก็ถามนะ โอเคนะคะ ก็คือห้างที่เราไปอ่ะคือชื่อห้างว่า Avenue เกษตร ชื่อร้านชื่อ วอลโพนี่ ถามว่าอยู่ชั้นไหน ชั้นหนึ่งค่ะ ติดกับลานจอดรถ ข้างๆลานขายตุ๊กตาบาย โอเคนะ ตอบคำถามแล้วนะคะชื่อฝน นะคะชื่อพี่ฝนนะคะ ไว้พี่เขาลงพี่เขามีของมาเข้ามาใหม่ด้วยเหรอเรา จะไป จะไปอีกนะแต่ต้องรอเดือนหน้า ไปกับป้าเพราะว่าเดือนนี้ป้าบอกว่าเงินหมด เดี๋ยวไปกับป้าเดือนหน้า ป้ามีเงินเดือนหน้า ก็จะไปเหมา เหมาอีกแล้วเหมาอีกแล้วเหมาอีกแล้ว เหมาอีกแล้วนะคะ เหมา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  คือไปเหมาคราวนี้จะไปเหมาปังแผ่นของอร่อยมาก อันใหญ่ๆอะนะ มันมีกี่รสก็ไม่รู้แต่เราจะไปเหมามันทุกรสเลย พี่เขาขายอันละห้าร้อย ก็เราพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าซื้อเกินห้าชิ้นก็จะลดชิ้นละห้าสิบบาท ก็จะได้ราคาลดลงมาอีก อืม ไปนี้ไม่ได้เสียอะไรมากมายเลยนะ ก็เดี๋ยวซื้อเกินอยู่แล้วแน่นอนแน่นอนแน่นอน เพราะว่า น่าจะมีของเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ คิดว่านะ หวังว่า หวังว่าของจะเหลืออยู่นะ อันนี้เป็นโต๊ะเก็บสกุชชี่นะคะ สกุชชี่อยู่ข้างในตรงนี้ ได้ยินปะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปหน้าสามารถอัดได้ เดี๋ยวจะมาอัดพวกของ iBoom ที่เรามีกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอันไหนที่เราขาดบ้าง โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วก่อนละค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้านะ